วันนี้นะครับสายสืบตุลจะมาสืบราคาอาหารพื้นบ้านที่ตลาดนัดวัดช่องลม แต่จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ตามสายสืบตุลมาสิครับ
สำหรับการเดินทางไปตลาดนัดวัดช่องลมนั้นจะเริ่มจากสามแยกเทศบาลสมุทรสงครามมุ่งหน้าเข้าสู่อัมพวา ข้ามสะพานที่ 2 จะเห็นตลาดนัดอยู่ในวัดช่องลมด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ
โอ้โหเจอของโปรดนะครับ ส่วนมากก็จะเจอน้ำพริกที่ทำสำเร็จแล้วมาตั้งแต่ว่าร้านนี้สิครับ ไม่ใช่ทำสำเร็จนะครับ จะต้องสั่งว่าจะเอาอะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสายสืบตุลนะครับเราอยากจะถามนิดนึงว่าแหมทำอะไรกันที่คนนิยมกินมากที่สุดเลยครับที่เขาสั่ง
น้ำพริกปลาทูปลาร้าแมงดาค่ะ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้ำพริกปลาทู
25 บาทจ้ะ
ใช้กี่ตัวครับเนี่ย
ตัวเดียวค่ะ
ก็เอาพริกนะครับ
แล้วก็พริกไม้หนึ่งหอมไม้หนึ่งแล้วก็พริกหยวกไม้หนึ่ง
พริกหอมไม้หนึ่ง พริกหยวกไม้หนึ่ง
จ้า
เลือกที่อร่อยป่ะครับนั่นน่ะ
จ้าอร่อยครบแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อครับเอาไม้ที่อร่อยหน่อยนะครับสดๆน่ากินเหลือเกินอุ้ยดูสิครับนี่สดๆทำมาเลยนะครับเนี่ยอันนี้25
จ้า นี่
บาทนะครับแล้วนี่แหละครับ
ใช่ ผักบุ้ง
อะไรนะ
ต้ม
อ๋อผักบุ้งต้มราคา
5 บาท
5 บาทอีกแล้วโอ้ยแต่นี่หัวปลีมากเลย
5 บาท ดีก็ 5 บาท
แล้วมาดูอันนี้นะครับมาดูอันนี้เป็นพวงเป็นชุดเลย
5 บาทจ้ะ
นะฮะ 5 บาทอีกเหมือนกันนะครับลูกละบาทกว่า มาดูอันนี้มาดูอันนี้เท่าไหร่ครับ
ถั่วพู5 บาท
ถั่วพู5 บาทอีกแล้วโอ้โหได้แล้วใช่ไหมครับงั้นจะจ่ายเงินกันเลยครับเป็นธรรมเนียมของคนไทย คนไทยต้องรักคนไทยด้วยกัน <laughs> ของโปรดทั้งนั้นเลย อุ้ยแถมพ่อค้าก็ยังอารมณ์ดีอีกด้วยนะครับนั่นก็คือ ป๋าเล็กครับสวัสดีครับป๋าเล็กครับ
สวัสดีครับ
เขาลือกันตั้งแต่เราเข้ามาแล้วบอกต้องมาแวะร้านป๋าเล็กให้ได้อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ซุปเปอร์เป็ด
อ๋อซุปเปอร์เป็ดเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ขีด25 บาทครับ
ขีด 25 บาทแล้วนี่แหละครับโอ้โหแล้วอย่างนี้เป็นไส้นะฮะ
25 บาทครับ เป็นไส้ตัน
ไส้ตันแล้วขีดเท่าไหร่ละครับ
ขีด25 บาทครับเลย
แล้ววันวันหนึ่งขายได้ดีไหมครับคนมาซื้อเยอะไหม
วันก็ประมาณสัก50 โลได้
เอ๊ะอันไหนอร่อยที่สุดครับเนี่ย
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ครับผมอยากขออย่างนี้ได้ไหมครับ
เอาชิมได้เลยครับ
ขีดละ25 บาทใช่ไหมครับ
2 บาทครับ
เหมือนกับขึ้นสวรรค์ที่วัดช่องลมเลย
สุด
งั้นเอาอย่างนี้ เต็มที่เลย เอาขีดหนึ่งเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นเจ้าของร้านนี้นะครับครับพี่มาจากที่ไหนแล้วครับเนี่ย
มาจากดำเนินค่ะ
ฮะ
ดำเนินค่ะใช่ค่ะ
ดำเนินสะดวกกันเหรอครับเอาแล้วทำไมมาขายถึงนี่ทำไมไม่ขายที่นั่นล่ะครับ
ชอบไปขายไกลๆไก่อบน้ำผึ้งค่ะ
เอ๊ะนี่มันไก่อะไรครับเนี่ย เหรอครับมันอบน้ำผึ้งยังไงล่ะครับ
อบในถังเนี้ยค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอครับโอ้ยในถังนี่เขาเป็นที่อบเหรอครับอย่างนี้ขายไงครับ
ค่ะ ตัวละอันนี้20อันนี้25ค่ะ
ถูกมาก20อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวขึ้นราคานี่ครับคอน่ากินมากอันนี้เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
อันนี้โอ้โหน่ากินน่ากินนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นน่องสะโพกค่ะ
จับแล้วนุ่มนะลองจับแล้วนุ่มมากเลยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 45 บาทค่ะ
มาดูแบบครึ่งตัวบ้างเนี่ย75 บาทใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ถ้าเต็มตัวนี่นะครับตัวละ
ใช่ค่ะ 150ค่ะ
นี่เขียนว่า160นี่ลดราคา
มันมี 150กับ160
ขอชิมสักนิด
อันนั้นมันจะเป็นหนังแล้วอะค่ะ
ที่ร้านแมลงทอดของพี่เหมเนี่ยนะครับมันน่ารับประทานจริงๆเลยทีเดียวครับคนที่รับประทานนี่จะเป็นคนประเภทไหนครับที่เขาชอบทานกัน
ก็ส่วนมากก็ทุก
ทุกแบบแล้วแน่ใจได้ไงครับว่าแมลงทอดของพี่เหมเนี่ยจะไม่มีพวกยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ย
ก็ส่วนมากจะไปดูที่ร้านแล้วจะดูร้านนั่นเลย
เลือกไปเลือกเอง
ครับ
ที่ร้านนี่ครับมีอะไรบ้าง
จิ้งหรีดไข่ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับจิ้งหรีด
ราคาขายก็20 30 50
50ได้แล้วแต่จะชอบนี่แหละครับสดิ้งนี่แหละครับสดิ้ง
ครับ ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ใหม่ครับ
อ๋อ
ก็ดักแด้
อย่างนี้ก็ราคาเดียวกันไหมครับ เลือกได้เลย 20 30 50 นะฮะตั๊กแตนทอดยอดนิยมนะฮะอันนี้ก็ราคาเดียวกันตัวนี้สิครับใหญ่สะใจดีจังๆเลย
ก็ราคาเดียวกันครับ ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้คือตัวอะไรครับ
จิ้งโก่งครับ
ที่คนนิยมมากที่สุดชอบทานคือ
ก็เป็นใหม่ครับ
หม่อนตัวหม่อนตัวไหมนี่นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมอยากจะขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ครับตัวหม่อน ได้ครับ
ขอชิมอันนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ครับก็คือจิ้งหรีดไข่นะฮะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าทำไมเขาถึงกินแมลงทอดกันนะครับ จิ้งหรีดไข่พี่อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวเราปล่อยให้สายสืบตุนของเราเพลิดเพลินกับการกินไปก่อนนะคะ วันนี้เรามีราคาอาหารที่ตลาดนัดวัดช่องลมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ น้ำพริก ราคาเฉลี่ยถุงละ 25 บาท ไก่อบน้ำผึ้งราคาเฉลี่ยชิ้นละ 20-160 บาท แมลงทอด ราคาเฉลี่ยขีดละ 20-50 บาท แกงถุง ราคาเฉลี่ยถุงละ 20-35 บาทนั่นเองค่ะ
มาถึงอาหารที่จะต้องฝากท้องกันแล้วล่ะครับเพราะว่าที่บ้านของสายสืบตุนนั้นไม่ได้ทำอาหารเองนะครับเราก็มาฝากท้องกับทางตลาดอย่างนี้แหละตลาดพื้นบ้านมีข้าวแกงกันเต็มหมดเลยนะครับราคาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องถามน้องสาวหน่อยนะครับขายยังไงบ้างครับพวกนี้ครับ
กับข้าวตรงนี้จะเป็น30 บาทค่ะ ถ้ายำจะ20
ถ้าอย่างนั้นนะครับสายสืบตุนต้องขอซื้อกลับบ้านไปสักหน่อยแล้วล่ะเอาที่มันอร่อยอร่อยน่ากินหน่อยอะไรเอ่ย
อันนั้นจะเป็นน้ำตกค่ะ
น้ำตกใช่ไหมน้ำตก
อันนี้จะเป็นตับ
เฮ้ยน้ำตกดีกว่าน้ำตกมันเป็นของยอดนิยมซื้อกลับบ้านเนี่ยแบ่งกันกินได้หลายคนนะครับเอาละครับอันนี้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 20 บาทค่ะ
พอแล้วล่ะ 20 บาทวันนี้สำหรับวันนี้นะครับการสืบราคาสินค้าอาหารพื้นบ้านที่ตลาดนัดวัดช่องลมก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ทราบไปแล้วครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สายสืบตุนก็หมดภารกิจแล้วภารกิจหน้าต่อไปของสายสืบตุนจะเป็นอะไรไปตลาดไหนต้องติดตามกันต่อไปว่าแต่ <laughs> วันนี้อิ่มแน่แล้วก็ไม่แพงด้วย